สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู การสมัครใช้งาน Zoom แบบโปร ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom จากนั้นเข้าไป กด Sign in เลือกอีเมลที่เราเคยใช้งาน หรือกดสมัครด้วย Google ล็อกอินด้วย Google แล้วเลือกอีเมลของเรา หลังจากล็อกอินเสร็จแล้ว เข้าไปที่ Plan and Pricing รอโหลดแป๊บหนึ่ง เราจะเห็นว่า มีแพลน แบบฟรี วันนี้จะพาไปสมัครในส่วนของแบบโปร เราเข้าไปที่อัปเกรด ก็จะพามาสู่หน้าของการจ่ายเงิน ที่เราเห็นนั้น จะมีอยู่สองช่อง ก็คือ สิบสาม เหรียญ ตัวนี้เป็น สมัครรายปี แต่เขาเฉลี่ยมาให้ว่าเดือนหนึ่งจะเท่ากับ สิบสาม เหรียญ เราจะสมัครรายเดือนนะครับที่ สิบหก ดอลลาร์ สิบหก เหรียญ เมื่อเราคลิกที่ สิบหก เหรียญนะครับ แล้วเรากด Confirm ก็จะพามาสู่หน้าของ การใส่รายละเอียดต่างๆ เรื่องของที่อยู่ ในประเทศไทย ถัดลงมานะครับเขาจะให้เลือกในส่วนของ Account นะครับ จะมีให้เลือกอยู่สองอย่างก็คือ Business กับ Personal เราเลือก Personal Account แล้วก็กด Confirm เพื่อที่จะ เข้าไปสู่หน้าของ การจ่ายเงิน สำหรับการจ่ายเงินก็จะมีในเรื่องของ Credit Card Debit Card ซึ่ง เมื่อกดเข้าไปเขาจะให้ใส่รายละเอียดในข้อมูลของ บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต ให้เราทำการใส่ ข้อมูล บัตรเดบิต หากข้อมูลถูกต้อง ทางด้านซีกขวา ก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงิน แต่ถ้าไม่ถูกต้องเขาก็จะโชว์ตัวแดงมา ซึ่งถ้าหากว่า บัตรเครดิตถูกต้องหมดแล้ว แล้วเรากด ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น เขาก็จะตัดเงินในบัญชีของเราไป นี่คือในส่วนของวิธีการสมัคร Zoom แบบโปร